เวลา อ่าเด็กๆเต้นแรงๆเลยลูกเต้นเลยลูกอ่า เก่งมากเลย
จำเพลงครูสอนตอนเรียนอนุบาลที่ไก่โป ที่เคยร้องเล่นเต้นโชว์ประมาณฝนใต้กันฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียก
เวลาร้องไห้อะไรออกมา
น้ำตก ตา
เออ น้ำตา น้ำใจก็ได้
เอาใจ
อ่า น้ำใจ
น้ำใจใช่ไหมคะลอยไหล
น้ำอะไรคะ น้ำยา เคยกินไหมน้ำยา ขนมจีนน้ำยา เคยกินไหมคะ
ไม่เคย
<laughs> คำว่ากระ กะอะไรคะ คุณแม่จะชอบสะพายอะไร
เอากระเป๋า
โอ้กระเป๋า
กระเป๋า
คุณแม่จะชอบสะพายกระเป๋า อ่ะผู้อะไร ผู้อะไร
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ไม่ได้
ผู้ดี
ผู้ชาย
ผู้ดี คำสุดท้ายฝีอะไร อันนี้ยากนิดนึง ฝีอะไรนะคะ ฝีมือเก่งมาก
ฝีมื อ
มีคนตอบฝีมือ
แสงวาบเกิดขึ้นบนท้องฟ้าอ๋อก็จะมีเสียงยังไงคะ ฟ้าแลบเสียงยังไงลูก โอ้ ทั้งปั้งทั้งเปี้ยง โอ้ย น่ากลัวจังเลย ต่อไป
เปลี่ยน
ตา <laughs> ปิดตาเลยเหรอ น่ากลัว
เลขลำดับแรกหน้าสุดคือหลัก
หมื่นค่ะ
อ่าหลักหมื่นเหมือนกันหมดเลยอ่าหลักหมื่นอันไหนมีค่าน้อยที่สุดคะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสองค่ะ
ถูกต้องค่ะเลขจำนวนต่อไปก็คือ
หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสามค่ะ
และก็อันสุดท้ายคือแปดหมื่น
แปดหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบหกค่ะ
ถูกต้อง
หลังจากที่ฝนหยุดแล้ว โอ้โห จะมีรุ้งกินน้ำเกิดขึ้น ลักษณะจะเป็นเส้นโค้ง อันไหนเด็กๆเอานิ้ววาด นิ้วทำเป็นเส้นโค้ง ชึบ เอามาอีกรอบนึง ชึบ เป็นเส้นโค้งเลย
หน้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ใครเสร็จแล้วบ้าง กดยกมือค่ะ ขอมือหน่อย กดยกเลย กดยกมือ กดยกมือ คุณครูดูอยู่ คุณครูดูนะคะ โอเค โอ้ เยี่ยมมาก
การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของครอบครัวเนี่ยทำได้อย่างไรเอาขอหนึ่งคนหนึ่งอ่ะกดปุ่มยกมือกดปุ่มยกมือ อ่ะตินตินตอบ
เหลือ พ่อแม่ทำงานบ้าน
อ่าช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน อ่าแล้วของโรงเรียนล่ะครับของโรงเรียนอ่ะที่ตินตอบเมื่อกี้ที่ตินตอบ
ตั้งใจเรียนหนังสือ
อ่าตั้งใจเรียน การที่เราเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนและก็สังคมเนี่ย มีประโยชน์ยังไงอีกทำให้โรงเรียนเป็นยังไงเอ่ยทำให้โรงเรียนแล้วก็ที่บ้านเป็นยังไงครับ
ทำให้โรงเรียนสะอาดและดูแลโรงเรียน
อ่าโอเคคนต่อไปนะครับคนต่อไป คนต่อไปเชียนเชียนคูเปอร์ปิดไมค์ก่อนครับคุณครูฟังการที่เราตั้งใจเรียนเนี่ยมีประโยชน์กับเรายังไง
ตั้งใจเรียน จะมีความรู้
อ่าก็คือการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนก็จะทำให้เด็กๆนั้นมีความรู้เพราะว่าเด็กๆตั้งใจเรียนนั่นเองนะครับ
มาดูสัปดาห์ที่สามวิคที่สาม ปุ๋ยสูตรกอสูงอีกเท่าไหร่คะสามเซนกับห้าเซนอ่าเห็นสามจุดห้าเซนติเมตรนะคะ
เจ็ดพันห้าร้อยแปด
อะไรคะ อ่าถูกต้อง เจ็ดพันห้าร้อยแปด แต่พอมาดูอีกฝั่งหนึ่ง เจ็ดพันห้าร้อย สิบสอง มันต่างกัน ตรงนี้มีแค่หลักหน่วยไม่มีหลักสิบเลยใช่ไหมคะแพร แสดงว่าตัวเลขไหนก็ตามที่มีหลักสิบเข้ามาแทรกเนี่ยหมายความว่าต้องมีจำนวนที่มากกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเครื่องหมายอะไรดีคะ ระหว่างมากกว่าหรือน้อยกว่า
น้อยกว่า
อ่าแสดงว่าเราก็ต้องตอบเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเอง
อ้าวเปลี่ยน
เขาสร้าง classwork เสร็จแล้ว
ตัดเอว เปลี่ยนแขนขึ้นบน
ไปส่งได้ เสร็จแล้ว
โอเค เดินก้าวเท้าเบาๆต่อไปให้เราจับหัวเข่า
ผมส่งหน้า ส่งหน้าทีม
หัวเข่าเพิ่งจับหัวเข่า
ส่งใน classwork
เอามือจับหัวเข่า เอามือจับหัวเข่า
โอ้ยร้อนแล้ว
แล้วดีด ดีดขาไปด้านหลังดีดเท้าไปข้างหลังแล้วชูแขนไปข้างหน้า
ร้อน
ชูแขนไปข้างหน้า
ร้อนทำยังไงอ่ะ
อ่า ชูแขนไปข้างหน้า เอาขาเท้าไปข้างหลังดีดข้างหลัง balance ตัวด้วยขายืนด้วยขาข้างเดียว อ่าเปลี่ยนข้าง อย่างเงี้ยชูอย่างเงี้ย
โอ้ย
แล้วขาข้างหลัง ขาข้างหลังลงดีดเท้าข้างหลัง
เป็นวัว
อ่าเปลี่ยนข้างนะเปลี่ยนข้างนะ ตรงตัว balance ตัวให้ได้ก้มลงไป อ่า โอเคโอเคตบมือตัวเองหน่อยอ่า